ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
น้ำแข็งใสจ้ะน้ำแข็งใส หวานหวานเย็นเย็นอร่อยอร่อยนะคะ น้ำแข็งใสจ้าเชิญทางนี้เลยนะ
ตายแล้วตักอย่างนี้เรารวยแน่เลยตายนี่ไม่ลืมหูลืมตาเศรษฐกิจอย่างนี้มาขายได้ไง30 บาท เจ๊งเจ๊ง
นี่แหกตาดูบ้างชาวบ้านจะจกตากินอยู่แล้วขายไม่ได้ไงราคาแบบนี้อะฮะ
ดูตามาตาเรือเลย
แน่แน่มันต้องอย่างงี้
เอ้ย5 บาท ก็มากิน
ใช
เท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
่ เนี่ยตายแล้ววันนี้ของไม่พอขายนะ
นี่ พวกเธอสองคนอยากรู้ใช่ไหมว่าฉันจะขายได้หรือไม่ได้
มันจะไม่ได้ได้ยังไง30 บาทบ้าเปล่า
ใจเย็นสุนใจเย็นสุนรอเฝ้านะเฝ้ามานะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ทำไมเอาแม่มาด้วยแม่มาช่วยเหรอแม่มาช่วยเหรอแหม
ครับ
ต้อม
ครับ
อ่ะน้ำแข็งใส 5 บาท
ครับ
5 บาทเลขเข้ามาเลขเข้ามา
จ้า
ต้อม
จ้า
ต้อมทำให้มันดู ทำให้เด็กมันร้องโฮกเลยต้อม
จัดเลย 30 บาทจัด
จัดเลยครับ
ต้อม 30 บาทของเราจัดเลย
มาเลย มา
ตาม
จัดเลย
แล้วแต่แล้ว
เชิญ5 บาททำสิคะคน
เชิญจ้ะ5 บาทเธอก็ทำขาย
5 บาททำสิคะ
ของเรา30 บาทต้อม
30 บาททำ
30 บาท
ทำเลย
เลยจ้ะ
30 บาทครับ
ทำเลยทำให้เด็กมันดูทำให้มันปากสั่นเลย
มาเจ๊มา
5 บาทตักเอาเองเลย
ต้อม
จ้าอยากได้อะไรก็ตักเอาเลยนะจ้า
จ้ามา
เอาแบบที่ขายจริงเลยเราไม่ได้สร้างภาพ
ครับขายจริงครับไม่ได้สร้างภาพครับ
ร้านเราไม่เคยสร้างภาพ
4
จริงใจต่อลูกค้าเสมอ
ตักมันน่ะจะมีคนกินเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ signature ของร้านครับ
ขาดไม่ได้
ใช่
มะนาวโหครับมะนาวโห
ต้องมีมะม่วงหาวต้อมถูก
อะไรคือเจ๊ง
มะนาวโหครับใช่ครับ
ค่ะต้อมมาค่ะ
น้ำแข็งใสเสร็จแล้วจ้ามาเลย
มาค่ะ เอาเลยนะคะ30 บาท
จ้า
น้องขา
จ้า
ช้อนช้อนช้อน
จ้า30 บาทใส่5 อย่างค่ะเลือกใส่เลยเอาไซส์นี้เลยนะ
เดี๋ยวนะคะอาจจะไม่ทันนะ
ต้อมจ๋าต้อมจัดต้อมจัด
จัดให้เลยจ้าจัดเลย
จัดเลยจ้าต้อมจ้าเอาไหมจ๊ะ
ได้แล้วออกไปใช่ไหม
เยอะไหมเยอะ
ออกไปสิ เอาใส่นี่เอาใส่นี่แล้วก็ใส่นี่ใส่ทุกอย่างเลยใส่นี่ด้วยนู่นด้วย
เดี๋ยวไปอยู่ร้านเธอสิ มาทำอะไรร้านเขา
เจ๊งเจ๊งเจ๊ง
เจ๊งที่สาม
โอเค
ต้อมขามาค่ะต้อมขาต้อมยืนตรงนี้ค่ะ
ครับ ผู้ชนะ อันนี้เด็กๆเขาทำกันครับ
เด็กๆเขาเล่นกัน
เด็กๆเขาเล่นกันแถวบ้านเขาขายเด็กๆของต้อมนี่แถวบ้านคือว่าจัดใหญ่
จัดใจ
จัดชุดใหญ่ครับ
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ใหญ่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหา
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เป็นเจ้าของร้านน้ำแข็งใสที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ 30 บาท
ใช่ครับ
คุณผู้ชมขาไซส์ใหญ่ไซส์เบิ้มไซส์ยักษ์เบลเลอร์เบอร์เตอร์
เหตุการณ์จำลองเมื่อสักครู่นี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเหรอ
เหตุการณ์จริงเลยครับมีคนมาดูถูกก่อนเราจะขายอีกนะว่ามาเตือนเราว่าเนี่ย30 บาทอ่ะมันแพงไปไหมเท่ากับก๋วยเตี๋ยวชามนึง
เออ
แล้ววันนั้นอ่ะร้านน้ำแข็งใสมีอยู่4 ร้านเลยรอบ
อ่าฮะ
อืม
เปิดวันนั้นวันเปิดตลาดถนนคนเดินวันแรกด้วย
เหรอ
จ้ะ
อืม
ต้อมเลยบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูลองขายดู
เขามาดูถูกหาว่าต้องขายแพงเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ครับเขามาเหมือนว่าเรามาเตือนเราหน่อยครับ
แล้วเขา แล้วร้านที่เขามาเตือนเราอ่ะเขาขายเท่าไหร่วันนั้นอ่ะ
เขา วันนั้นเขาไม่ขายครับเขาเหมือนเขาเป็นคนจัดตลาดอะครับ
อ๋
อืม
แล้วเพอต้องขายแป๊บเดียวแหละเขาก็นั่งมองเงินเหวอเลยครับเพราะ
อ
อืม
ลูกค้ามาลุมแต่ร้าน
เหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนภาพเมื่อกี้ต้อมขา
ต้อม ใช่ใช่เหมือน
เรา
แหน่งดู
ครับ
เลือกอะไรก็ได้เหรอ30
สิลูก
บาทเนี่ยเลือกใส่อะไรก็ได้เหรอ
ใช่ใช่ครับแล้วของเชื่อมพวกนี้ต้อมจะทำเองแล้วเรา
ปกติแล้วเวลาเราขายน้ำแข็งใสเราจะไปรับของเชื่อมเหล่านี้จาก
จ้ะ
ใช่
ตลาดมันง่ายดี
มันง่าย
อ่า
แต่สำหรับของต้อมคือทำเองทั้งหมด
เคยทำแล้วครับ ใช่ครับ
เคยสั่งไหมเคยสั่งจากตลาดไหม
เคยทำเคยขาย
แต่
ที่ไปเทแล้วคราวนี้
อืม
แต่เหมือนมันไม่ถูกใจเราใช่ไหม
ไปออก ใช่ครับแล้วหนูไปได้ไปออกงานใหญ่งานหนึ่งคือเราไปเราต้องทำให้ดีที่สุดก็เลยคิดเชื่อมเองอย่างเงี้ยหนูว่าทิ้งเป็น10 โลนะใช่ว่าเชื่อมไม่เข้าที่เชื่อมเละเชื่อมอะไรใช่มันยากทุกอย่างมันยากหมด
มันยากเหรอ
แม่จะเลือกมันเลือกเผือกเลือกฟักทองนี่
อืม
เนี่ยเมื่อวานนับแล้วว่าขาดอะไรบ้างก็ลืมเมื่อเช้าแฟนมาบอกพี่ต้อมรู้ไหมเราลืมเผือกวิ่งไปซื้อเผือกมา2 โลเชื่อมเมื่อเช้านี้เลยนี่ครับสดๆมาเล้ย
โอ งั้นลองดูไหมใครอยากชิมอะไรบ้างเดี๋ยวให้
ชิมสิแม่หนูเป็น
ลองชิม
ต้อมกด
คนที่ชอบ
พี่
น้ำแข็งให้
ทานพวกแบบนี้
ใช่ใช่ใช่พี่เดี๋ยวต้อมทำให้นะครับ
เอาเลยค่ะต้อมขาเชิญเลยลูกเชิญเลยพี่ตั๊กอยากได้ไส้อะไรต้องบอกเขา
อยากได้ไส้อะไรบอกต้อมเลย
ต้อมจ๋าพี่ตั๊ก
เจ้าอะไรดีครับ
เอาตั้งแต่โหลแรกยันโหลสุดท้าย
ฮะไม่ได้มันล้นมันไม่มีที่ใส่
ใส่อย่างละหน่อย
เหยาะๆได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยได้ครับ
อย่างละหน่อยอย่างละหน่อย
อย่างนี้อย่าง
จะล้นนะลูกหนูเยอะไปแล้วเอา
หนูเหยาะๆได้
ก่อนหน้าที่จะมาขายน้ำแข็งใสเรียกว่าน้ำแข็งใสไส้ทะลัก
ไส้ทะลัก
เออ
ไส้ทะลัก
อร่อยมากเลยอ่ะ
หนูต้องทำอะไรมาก่อน
ตั้มทำอะไร
โอ้หนูสารพัดเลยพี่ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยอะตั้งแต่หนูอายุ12อะก็ไม่ได้เรียนแล้วออกมาหนูก็รับจ้าง
ทำงานแล้วเนาะ
เข้าสวนตั้งแต่วันละ60 บาทครับแล้วบางทีก็ไปกับลุงไปรับจ้างเขาทำค้างกล้วยไม้แบกไม้แบกอะไรเงี้ยทำมา
อืม
ดูสิขายหมด
หมดหิ้ว ตอนเย็นก็ไปหิ้วปูน
หนูเรียนถึงไหนลูก
แค่ป.6 ครับเพราะว่าแม่หนูเสียตั้งแต่หนูอยู่ป.3
อื
แล้วพ่อเขาแบบคนหล่อเนอะเขาจะมีแบบ
ม มีไปเรื่อย
ใช่พอจบได้หนูก็มาอยู่กับย่าแล้วก็มารับจ้าง
ๆอืมอืม
เพราะจริงๆต้อมเขาหน้าคมมากนะ
ผมกริบเลย
หน้าเหมือนโกตีเหมือนกันนะ
พ่อได้พ่อใช่ไหม
ได้ทั้งพ่อทั้งแม่ครับ
คล้ายๆโกตีเหมือนกันนะ
ก็ดูคมอ่ะ
ดูคมมาก
น่ารักต้อมน่ารัก
นี่
เนาะ
ทำมาหมดแล้วคุณผู้ชมขาเมื่อ
ร้านซักรีด
ทำ
กี้
เคยทำเหรอ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ซักรีด
ซักรีดเจ๊ง
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
มันก็ทำไม่เป็นคือแฟนอยากให้ทำ
อ๋อ
แฟนอยากถีบแล้วผลักดันอยากให้ต้องมีอาชีพ
แล้วผลักดัน
ถีบ
ต้องก็สานฝันเขา ออกจากงานมาทำ
อืม
2 เดือนแค่นั้นเองไม่ได้แล้วก็กันตัวเลงไปขายเสื้อผ้ามือสอง
อืม
อะไรบ้างที่เจ๊งซักแห้งซักรีด
พี่ ใช่ซักรีดนั่นแหละแล้วก็ไปขายเสื้อผ้าตัดเสื้อผ้าอะไรก็
เสื้อผ้า
เจ๊งอีก
เจ๊ง มันคือมันไม่ใช่ตัวเรา
อืม
แล้วก็มาขายสัก2
อืม
ปี 3 ปีคือขายของออนไลน์แล้วมัน drop นะเนี่ยมันก็ เขาก็ถีบต้อมอ่ะให้ทำน้ำแข็งใสอีก
อืม
ให้ทำอีกครั้ง
อันนี้ทำมานานหรือยัง
ปีนี้เข้า2 ปีแล้วครับ
ต้อมเป็นนักสู้ขยันทำมาหากินตั้งแต่เด็กๆค่ะ แม้จะจบเพียงแค่ประถม6ก็ออกมาทำงานรับจ้างใช้แรงงานค่ะทำทุกอย่างเลยที่ได้เงินผ่านหยาดเหงื่อและน้ำตามามิใช่น้อย จนได้มาเป็นพ่อค้ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะแฟนสาวค่ะ แม้ว่าทำมาหลายธุรกิจเจ๊งไม่เป็นท่า แต่ว่าต้อมก็ไม่เคยย่อท้อที่จะต่อสู้กับหนทางทำกิน ด้วยเพราะได้กำลังใจที่ดีมากๆจากแฟนสาวเป็นแรงผลักดัน
แฟนผลักดันยังไง
เหมือนแบบเขาอยากเป็นแม่ค้าเขาก็เป็นอาจารย์แต่ใจอ่ะเขาชอบเป็นแม่ค้าตอนไปมหาลัยเขาจะไปรับลำไยใส่รถไปขายให้อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเขาจะรับไอ้ข้าวแพ็คๆก็10 11 12 บาทไปขาย
ใจอยากเป็นแม่ค้าขายของแต่ตัวเองเรียนจบปริญญาเอกก็เลยต้องไปเป็นอาจารย์นึกออกไหมนึกออกไหมแต่สุดท้ายอ่ะก็เลยอ่ะต้อมนี่แหละวะ
นี่แหละสานฝัน
เป็นความหวังเป็นความหวังของฉัน
แล้วมีขายอะไรอ่ะตำยำแซ่บด้วย
อ๋อไม่ปกติจังหวะอันเนี้ยตำยำแซ่บขอเท้าฟาร์มอย่างหนึ่งเลยคือแม่เขา แม่แฟนครับเป็นคนผลักดันอีกเหมือนกัน เขาบอกว่าแม่บอกว่าต้อมเดี๋ยวมันจะหน้าฝนแล้วนะ น้ำแข็งใสอาจจะ drop แล้วมีวันหนึ่งน้องๆชวนต้อมมาตำส้มตำหลังร้านกินในที่ตลาดที่ต้อมนั่นแหละแล้วแม่มากินแม่เรียกไปต้อมขายเถอะเดี๋ยว ต้อมมาตำส้มตำอร่อยนะอะไรเงี้ยเขามาชิมอ่ะ มาชิมในรสชาติฝีมือเราแล้วก็ตอนเช้าแม่ก็ซื้อของมาเฟี้ยงไว้ที่ร้านเต็มเลยแล้วแม่ก็บอกว่าถ้าขายไม่ได้อ่ะ เราก็กินกันเอง ใช่แล้วตั้งแต่จุดนั้นก็เลยได้ขายส้มตำกับยำด้วยครับ
เราไม่ยอมให้รายได้ในฤดูที่คนไม่ชอบทานน้ำแข็ง
ใช่ใช่
drop ลง
ใช่แม่เขาชอบใช่แม่มาปูทางแม่เป็นครูครับแม่เขาก็เป็นครูแล้วตอนก่อนหนูก็เป็นลูกศิษย์เขาด้วยค่ะ
เชิญแฟนเขาเข้ามาคุยด้วยดีกว่าแฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
ชื่ออาจารย์แจ๋วครับ
อาจารย์แจ๋วเชิญค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แจ๋วสอนที่ไหน
สอนที่ราชภัฏนครปฐมค่ะสอนวิชาอาเซียนศึกษาค่ะเราจะอยู่ในกลุ่มของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
คบกันมานานหรือยัง
9 ปีปีนี้ครับ
9 ปีแต่เห็นบอกว่าตอนแรกที่เริ่มคบกัน คุณแม่เขาไม่ปลื้มพี่ต้อมใช่ไหม
รับค่ะ
ครับคุณแม่คุณพ่อเขาก็เป็นธรรมดาเนอะลูกสาวคนเดียวอะครับ ก็แอบคบกันประมาณ 6-7 ปี
กว่าจะรู้เหรอ
ใช่
แอบเก่งมาก
ตอนนี้รับแล้วใช่ไหม
รับแล้ว
เข้าใจแล้วใช่ไหม
แรกแล้วค่ะ
รับได้แต่แรก
แม่รับได้ตั้งแต่แรก
แต่เราไม่เปิดเผย
ใช่เพราะหนูเกรงใจครับไปกินข้าวอะไรกันไปทานข้าวอะไรกันก็จะไปกันข้างนอกอะครับ
เห็นบอกว่าตอนที่ลงทุนใหม่ๆคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะสนับสนุน แต่ว่าทางเราเหมือนแบบอยากพิสูจน์ตัวเองใช่ไหม
ใช่นี่เขาชอบแบบว่าทำด้วยตัวเองให้ได้ก็
ท่านให้ทุนอะไรอาจารย์ก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรทำเองดีกว่าค่ะ
อยากทำเอง
ทำเอง
นี่แต่ว่าอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
พูดเนี้ยอาจารย์ลงมือนะจ๊ะนั่ง
อาจารย์
นั่งหั่น
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คุณเหรอคะพี่ต้อม
ช่วยกันครับเขาก็หั่นนี่เขาหั่นมันม่วงเนี่ยครับเขาก็หั่น
นี่ดูดินั่ง
อันนี้เขาแกะ
พูดให้
นี่เขาแกะเองนะมะนาวหัวหนูไม่เคยแกะเลยเขาแกะ
บอกกับทีมงานว่าอยากจะบอกอะไรกับอาจารย์คะ
อยากจะขอบคุณครับที่ช่วยผลักดันทุกอย่างช่วยให้ทำนู่นทำนี่ช่วยเป็นกำลังใจตั้งแต่แรก
เวลาพูดแล้วมองตา
มองตา
ช่วยเป็นกำลังใจกันทุกอย่าง
พี่ต้อมเคยบอกไหมเคยบอกไหม
ไม่ค่อยได้บอก
งั้นวันนี้บอกเลย
มองหน้ากันด้วยมองหน้าเขาด้วย
อยากขอบคุณที่ว่าช่วยทุกอย่างตั้งแต่ครั้งที่พ่อหนูป่วยได้เขาครับพ่อหนูป่วย2 เดือนได้เขาซื้อข้าวไปส่งให้ตอนเช้าจากสัมภาระไปโรงพยาบาลนครปฐมครับไปส่งข้าวไปดูแลครับ
ก็เลยอยาก
ขับรถไปโรงพยาบาลใช่อยากขอบคุณตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับจากตั้งแต่แรกที่เข้ามาทีแรกคือเขาก็เป็นคนแบบนี้เลยที่ว่าช่วยเหลือตั้มทุกอย่างเลยครับ
ไม่ได้ดูแลปัจจุบันดูแลแม้ทั้งคุณพ่อเลย
ใช่ค่ะ
แล้วครัวอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกคุณต้อมไหมคะ
ค่ะก็ไม่มีอะไรบ้างก็คือแบบขอบคุณที่แบบว่าอยู่เคียงข้างตลอดเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็คือปรึกษาเขาได้ตลอดนะคะแล้วก็คอยแบบช่วยปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยเวลามีแบบเรื่องเครียดมาจากงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาระบายให้พี่เขาฟัง
แม้อีกคนจบเพียงชั้นป .6 และอีกคนกำลังเรียนปริญญาเอกแต่ว่าการศึกษาและฐานะไม่ใช่อุปสรรคความรักของทั้งคู่ค่ะต้อมเป็นแขนเป็นขาให้อาจารย์แจ๋วส่วนอาจารย์แจ๋วก็เป็นแสงสว่างให้ชีวิตต้อมค่ะทั้งคู่จึงเป็นส่วนเติมเต็มให้กันและกันได้อย่างดี
เขาเป็นคนจริงจังกับ
เป็นที่พึ่งของกันและกันในคนละเรื่อง
คุณแม่คะ
จ๋า
วันนี้ต้อมเขาเตรียมของไว้ให้อาจารย์แจ๋ว
เขาบอกว่าในชีวิตไม่เคยเซอร์ไพรส์อาจารย์
อะไรได้เลย
ได้สำเร็จเลย
มอง
อ่ะทีมงานเอาออกมาจ้าอ๋อมีหน้ามันทำน้ำแข็งหกไอ้คนนี้
มีพิรุธ
เกือบโดนมันจับได้ตอนน้ำแข็งแค่หกนี่แหละ
หนูจะบอกให้เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นอะไปหยิบจากตู้เย็นมาถ่ายรูปกับหนูด้วย
เอามาถ่ายรูปทีนึงแล้วแต่ตอนนี้ไม่ต้องถ่ายละมันเป็นของอาจารย์แจ๋วจากพี่ต้อมค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ตาดุอาจารย์
ดุ
อาจารย์ ตาดูอ่ะ
คุณแม่นั่นเลยยังไม่ได้ชิมยำเลยเนาะ
ทางด้านนู้นทางด้านนู้นพี่สุค่ะสายยำ
นะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ลงตัวนะกินเผ็ดๆแล้วก็มาต่อด้วยของหวาน
ก็ดีเนาะ
ที่ร้านก็
เข้ากัน
เป็นแบบนี้ลูกค้าที่ร้านมานั่งทานส้มตำเสร็จแล้วกระโดดมา
ใช่ใช่
คู่กันครับ
น้ำยำเขาอร่อยจี๊ดจ๊าดมาก
เหรอเจ๊เหรอ
หนูใช้มะนาวแบบบีบจากลูกเลยนะ
ไม่ลอง
หนูไม่ใช้มะนาวใช่สดเลยเพราะว่าสวนหนูปลูกไว้1,000
ใจนะ
กว่าไร่ครับของคนอื่นเขา ส่วนของอา ส่วนบ้านอาไม่ว่ามะนาวจะแพงจะถูกก็ราคาเดียวเดิมตลอดทั้งปีครับ
เป็นไงฮะสาวๆฮะ
อร่อยมากค่ะคุณแม่เจ้มจ้นมาก
รสชาติขนมว่าอร่อยแล้วยำส้มตำว่าเด็ดแล้วแต่ยังไม่สู้ความรักของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันและกันหนูแบบมีความรู้สึกว่าจริงๆคุณผู้ชมค่ะคนเราอะถ้าจะอยู่ด้วยกันนานๆอย่างความเข้าใจคือคำว่าเพื่อน
ใช่
ความสัมพันธ์คำว่าเพื่อนอะมันจะทำให้เราอะ รู้เขารู้เราแล้วมันชีวิตมันจะสนุกกว่าการเป็นคู่รักมานั่งดูมือถือมาตามจับผิดอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบไม่สนุกนึกออกปะแล้วความผูกพันจะอยู่ได้นานซึ่งทั้งสองท่านผ่านจุดนี้มาได้สุดยอดมากอันนี้คืออร่อยกว่าทั้งสองอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าพี่ไอรู้สึกยังไง
ก็
อิจฉา
ประทับใจ
อิจฉาตาแหก
<laughs> ประทับใจเห็นเป็นอะไรที่เป็นคู่รักที่เขาก็ผ่านอะไรกันมาเยอะอะคุณแม่หนูว่าตอนนี้เขาเข้าใจกันแล้วล่ะอะไรทำคือไม่ว่าปัญหาอะไรมันทำอะไรคุณสองคนไม่ได้แล้วเพราะคุณผ่านเรื่องร้ายเรื่องดีมาด้วยกัน
ผ่านมาเยอะมากสู้ด้วยกันมา
ตอนนี้เคยให้เป็นกำลังใจให้กัน
หลบๆซ่อนๆเขาก็ผ่านมาได้ตั้ง 6-7 ปีถือว่าสุดยอดแล้ว
แล้วทำไมต้องกลับไปที่เดิมอันนั้นหลบๆซ่อนๆอะ
เนาะ
เราอะ สองท่านนั้นยังไงรู้สึกยังไงฮะ
อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่ไปถึงว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่
อันนี้นี่มันผิดจริง
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่รู้สึกอย่างไร
เลยเรื่องนี้ไปแล้วเหรอ ก็อยากจะบอกว่าตักว่าคู่เนี้ยเท่าที่ดูนะหนูว่าน่าจะเป็นคู่แท้เพราะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านบททดสอบอันยากที่สุดมาแล้วอะข้ามผ่านมาได้แล้วอะต่อไปนี้ก็ถ้าเจอเรื่องอะไรหรืออุปสรรคอะไรที่ก็มา
ขนม
พี่ตักว่ามันขี้ประติ๋ว
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้จูงมือกันไปและทำอนาคตเนาะให้มันแบบว่าสดใส
พี่สุคะรู้สึกยังไงคะ
ก็ดีใจกับ
ไม่ค่ะอาหาร
แหม หักมองนะ
จะเอาอะไรเนี่ย
ตอนนี้ อย่ามาตะคอกใส่คุณแม่ติ
ได้
นะ
คุณแม่เป็นไบโพล่า
คือต้องชื่นชมทั้งสองคนนะคะทั้ง ต้อมแล้วก็อาจารย์ด้วยนะคะคือจริงๆแล้วความรักเนี่ยไม่มีพรมแดน จะเป็นเพศไหนยังไงทุกวันนี้มันเปิดกว้างมาก
ความรักก็คือความรักอะทำไมจะต้องมีเหตุผลอะไร
ก็บอกในยุคนี้ไม่มีเพศแล้วแม่
ใช่
มีแต่ความรักรักให้กันและกัน
เขารักตัวเองนะ
ขอให้เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นคู่ชีวิตกันตลอดไป
ถูกต้องค่ะถ้าเราจะแวะไปกินน้ำแข็งใสไส้ทะลักไปได้ที่ไหน
ไปได้ที่ไหน
ไปที่ตลาดติดเกาะดงเกตครับ ที่สามพรานครับฝากร้านด้วยนะครับน้ำแข็งใสอร่อยส้มตำเด็ดมากพ่อค้าก็แซ่บมากเลย
ทุกวันใช่ไหมคะมีมือเหมือนกันทุกวัน
ใช่มีเหมือนกันทุกวันหยุดทุกวันอังคารครับพักมือหน่อย
จะได้พักผ่อนเนาะ
ใช่พักผ่อน
หน่อยแวะไปคุณผู้ชมค่ะเราขึ้นเบอร์ให้ว่าร้านไปยังไงนะคะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์เห็นบอกว่าอาจารย์ยังต้องกลับไปเรียนต่ออีก
ใช่
สู้ค่ะอาจารย์ค่ะสู้ค่ะของก็ต้องขายเรียนก็ต้องเรียนปริญญาก็ต้องทำมันต้องทำทุกอย่าง
ตอนทุกวันนี้นะเหนื่อยยังไงก็มีความสุขค่ะทำกันบางทีเหนื่อยจนใส่ตัวตะขาบแบบจนบ่ายสามอะปิดร้านหนีลูกค้า นี่เดี๋ยวนี้หนูปิดร้านหนีลูกค้าเลยอะ
คุณผู้ชมฮะโทรก่อนนะฮะเดี๋ยวเขาหนีนะคะ ไปถึงแล้วไม่เห็นแล้วมันโทรมาด่ารายการไม่ได้นะ
โทรมาดักหนูประมาณสักบ่ายสามว่าโทรมาพี่ต้อมเดี๋ยวหนูจะออกจากกรุงเทพแล้วนะประมาณ6 โมงคือหนูก็เลยต้องบอกว่าพี่อย่างนี้คือต้อมก็ต้องอยู่รอพี่6 โมงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรอลูกค้าอยากกิน
อยากกิน
ใช่
อร่อยจริงคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
เอาละค่ะช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับเจ้านางสาวสวย ที่จะมาทำมาหากินกับเราสักครู่นึงจ้า
ทุกครั้งในรายการผู้หญิงทำมาหากินมีหลายต่อหลายครั้งที่เราได้มีโอกาสแนะนำเจ้าของธุรกิจแต่ละคนมีเส้นทางของการทำธุรกิจมีแนวทางที่แตกต่างกันออกไปวันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งแนวที่น่าจับตามองต้อนรับเจ้านางนักธุรกิจค่ะคุณปองแสงตะวันณเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ปองทำไมคนเขาชอบเรียกคุณปองว่า
เจ้านางนักธุรกิจ
มาอย่างไงคะชื่อนี้
คือพี่ๆนักข่าวตั้งให้ค่ะด้วยความที่นามสกุลเนาะนามสกุลนะเชียงใหม่คำว่าเจ้านางมันคงจะมาจากนามสกุลแล้วก็ในส่วนที่ปองได้ทำ หลายๆอย่างที่เป็นงานส่วนรวม ที่เป็นงานที่แบบเมษายนเนี่ยจะมีงานสักการะกู่เจ้าหลวง ก็คือเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าหลวงในอดีตของจังหวัดเราอะนะคะเป็นงานใหญ่
ประจำทุกปี
เป็นประจำทุกปีวันที่ 17 เมษายนทุกๆปีปองก็เป็นแม่งานก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นแม่งานจัดงานด้วยเนี่ยค่ะก็จะมีงานส่วนรวมที่เราทำอันนั้นก็คงจะเป็นส่วนนั้นที่ได้ชื่อว่าคนก็เลยเรียกเจ้านาง
เป็นเหมือน nickname เหมือนกันนะเหมือนฉายา
ส่วนนักธุรกิจเนี่ยคงจะเป็นธุรกิจที่ปองทำมันเป็นธุรกิจที่มันค่อนข้างธุรกิจหนักนำเข้าอะไหล่เครื่องบิน
หนักจริงๆ
เก้าอี้เครื่องบินที่ติดตั้งอย่างเช่นการบินไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตัวนี้ก็คือธุรกิจใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่มันดูแตกต่างจากธุรกิจที่ทำมากเลยนะคะ
อันนี้คือธุรกิจที่ตัวเองอยากทำมากคือปองเนี่ยเป็นคนทานอะไรค่อนข้างยากลิ้นไว อะไรคาวอะไรเหม็นหน่อยอะไร
สัมผัสได้เร็ว
มันก็สัมผัสเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเหมือนกับว่าได้ปรึกษากับทางมช.ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้ทำสิ่งนี้ขึ้นมาก็คือเป็นงานวิจัยร่วมกันจนได้เนี่ยค่ะสิทธิบัตรก็คือสิทธิบัตรของตัวเขาเลยก็คือเป็นงานวิจัยร่วมกันระหว่างแบรนด์กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเป็น sugar free gummy jelly คอลลาเจน dipeptide เป็น gummy jelly ในรูปแบบเคี้ยวนะคะผสมคอลลาเจนวิตามินซีและแอลกลูตาไทโอนค่ะ
แทนที่เราจะกินแค่เป็นขนม
กินให้ได้ประโยชน์ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นได้ยินคำว่าคอลลาเจนไหมแม่คอลลาเจนที่เราจะเห็นในบางทีมาเป็นผงเป็นชงแต่ของคุณปองไม่เหมือนคนอื่นมาในรูปแบบแบบนี้
ใช่ค่ะก็ด้วยความอย่างที่บอกเป็นคนทานยากนิดนึง sense ไวนิดนึงลิ้นไวก็ตั้งโจทย์ไปว่าแบบขอทานง่ายๆอ่ะอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆ
กินง่ายๆ
เนี่ยพกอย่างเงี้ยออกจากกระป๋องไปอย่างเงี้ยนะคะออกบ้านใส่กระเป๋าสตางค์ทานเวลาไหนก็ได้ตามใจเราเลย
แล้วมันสะดวกนะไม่ต้องไปชงไปเชิงใช่ไหมคะ
ไม่ถึงวันหนึ่ง
วันหนึ่งทาน
แถวหนึ่ง
แค่นี้ค่ะ
อ๋อแพ็คไว้ให้แล้ว
เรียบร้อยก็ดึงออกจากกระป๋องเนี้ยนะคะ
ก็คือตามโดสเลย
แล้วก็ ดึงออกมาหนึ่งแถวแล้วก็ใส่กระเป๋าสตางค์ พี่หนุ่มแหม่มจะทานเวลาไหนก็ได้เลยค่ะ
แล้วคุณสมบัติของคอลลาเจนล่ะคะยังคงอยู่ไหม
คุณสมบัติของคอลลาเจนเนี่ยอาจารย์นักวิจัยได้เลือกคอลลาเจนคัดสรรเป็นพิเศษละจนได้สิทธิบัตร
นอกจากคอลลาเจนแล้วยังมีส่วนผสมอื่นๆอะไรอีกบ้าง
ยังมีวิตามินซีกับแอลกลูตาไทโอนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จัดมาให้แล้วก็คือมีทั้ง3อย่างเลย
แล้วเรื่องน้ำตาลล่ะคะ
เราจดอย.เป็นสูตรปราศจากน้ำตาลเลยค่ะคือเราต้องมีผลแลบก็คือน้ำตาลเป็นสูตรที่เห็นก็คือเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล
ส่วนรสชาติก็จะเป็นรสชาติเดียวเลย
รสชาติสวรสค่ะเราก็ตั้งโจทย์ไปว่ามันต้องอร่อยนะคะอาจารย์ก็เอ๊ะทำไงดีคอลลาเจนก็คาวเขามีธรรมชาติของเขาคือความคาวทำยังไงดีอาจารย์ก็ลองผลไม้แต่ละหลายๆชนิดมาก็มาหยุดที่เสาวรสผลไม้ผลเนี่ย
ไม่ได้ใช้สารสกัดนะคะ
ไม่ได้ใช้สารสกัดค่ะใช้น้ำเสาวรสสดๆซื้อตรงจากเกษตรกรเลยเสาวรสเนี่ย10 ตันเลยนะคะในการผลิตล็อตหนึ่งต่อเดือนแล้วก็ยิ่งเป็นความภาคภูมิใจของเราก็คือพอเราลงพื้นที่เพราะว่าปองต้องลงไปหาเสาวรสเองบนดอยสูงๆดอยต้นน้ำเลยนะคะก็ไปเจอครอบครัวค่อนข้างลำบากบางทีมีพ่อแม่ติดเตียงมีลูกที่เป็นเด็กพิเศษหรือว่าเด็กพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเกษตรกรพ่อแม่เขาก็ยังต้องออกไปทำงานปองก็เลยให้ทุนสนับสนุนให้เขาปลูกก่อน แล้วก็รับซื้อของเขาด้วย
สุดยอด
ให้ทุนด้วย
ค่ะ
สุดยอดเลย
แล้วเรารู้แหล่งที่มาด้วย
ใช่ค่ะ
ควบคุมทั้งหมด
ควบคุมออร์แกนิก
ควบคุม
ใช่ค่ะอยู่ในการควบคุมก็คือว่าทั้งปุ๋ยทั้งอะไรก็ ตามเนี่ยเราก็จะควบคุมว่าใส่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีหมอพืชที่เขาดูแลเป็นให้เป็นออร์แกนิกในแปลงหมดเลย
เมื่อกี้ทานรับประทานแล้วไม่เล่าเลยเหรอคะเป็นยังไงฮะ
เป็นไง
หาจังหวะจะเล่าอยู่ค่ะคุณแม่ อร่อยมากมันมีความเปรี้ยวนิดๆ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานๆนะ
แล้วกลิ่นเสาวรสมันชูมาก
เอางี้แม่คุณแม่หนูฉีกให้เลยไหมฮะ อุ้ย
นี่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะว่าใครที่ติดขนมหรือว่าแบบไม่อยากให้ปากว่างอ่ะ
ไม่อยากเริ่มไงเข้าใจไหมถ้าเริ่มแล้วเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้เป็นไงเล่ามาสิ
เป็นเยลลี่ อร่อยมากเลยกลิ่นสับปะรดฟุ้งขึ้นมาเลยขึ้นจมูกทันทีเลย
วันนี้เจ้านางมาแล้วจัดโปรเด็ดๆให้พวกเราหน่อยนะคะ
เชิญค่ะคุณปองค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการนี้เท่านั้นเลยนะคะคือปกติจากกระป๋องละ 1,390 บาทนะคะลดพิเศษเฉพาะรายการนี้เหลือ 1,000 กับ 90 บาทเท่านั้นค่ะแล้วให้เฉพาะ100ท่านเท่านั้นเองค่ะ
ไม่เยอะนะคุณผู้ชมบอกก่อนว่าแค่100ท่าน100สายเท่านั้นรีบโทรเข้ามาเลยนะคะสั่งซื้อได้ที่
สอบถามได้ที่มี LINE แอดนะคะ BHANDARA นะคะหรือว่า Facebook นะคะพันดาราภาษาไทยนะคะพันดาราขีดกลางคอลลาเจนไดเปปไทด์หรือใครไม่สะดวกโทรเลยค่ะ 02-113-1515
จะเก็บเงินปลายทางหรือจะใช้ระบบแบบโอนเงินก็สามารถทำได้ค่ะอีกหนึ่งความภาคภูมิใจให้คุณปองเล่าให้ฟังค่ะ
เมื่อปี 2019 ได้มีโอกาสไปร่วมประกวดงานนวัตกรรมนานาชาติที่ประเทศอังกฤษค่ะ
แล้วเราได้รางวัล
แล้วก็ได้เหรียญทองมา
โอ้โห ท้าดา
ได้เหรียญทองมาได้มา3รางวัลเลยก็คือได้เหรียญทองของงานนวัตกรรม
นวัตกรรม
แล้วก็เหรียญนักวิจัยก็คือเขาให้นักวิจัยโดยเฉพาะที่คิดสิ่งนี้ออกมาเพราะว่าที่อังกฤษเขาก็บอกว่าปกติเขาทานคอลลาเจนเขาไม่ทานเป็นผงชงแบบเราเขาทานเป็นเม็ดเม็ด เป็นเม็ดเม็ดเท่านี้
เป็นอัดเม็ดเลยนะเป็นอัดเม็ด
ทานเช้าสองเย็นสองเขาก็แบบอุ้ยอย่างนี้ไม่เคยเห็นนะมันเหมือนมันง่ายง่ายขึ้นกับชีวิตของแต่ละคนมากขึ้นก็เลยได้รางวัลของเนี่ยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม
ผลิตภัณฑ์มาอีกอันหนึ่งส่วนอันสุดท้ายก็คือประธานกรรมการเป็นผู้หญิง โอ้โหประธานเลยเหมาไป ประธานบอกว่าให้ certificate รางวัลพิเศษฉันประทับใจมากเลยผลิตภัณฑ์นี้
เจ๋งเนาะ
คนไทยเราคิดงานแบบนี้คือฝรั่งอ่ะให้การตอบรับอ่ะแล้วก็มอบรางวัลให้อ่ะนึกออกมามันสุดยอดอ่ะ
สุดยอดจริงๆเลยแล้วคุณปอนเนี่ยเป็นคนละเอียดมากๆเลยนะดูคุณแม่ดูแพ็กเกจเขาสิ
ลวดลายลวดลาย
ดูดิน่ารักจังเลยอ่ะดูสิ
ดูดิ
หรูมากค่ะนี่ค่ะเขาแพ็คอย่างนี้นะคะ
นี่อ่ะเจ๊หยิบขึ้นมาโชว์เลย
แล้วก็หยิบขึ้นมาเนี่ยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมกินวันละ3ซองเนี่ยเพราะว่าคุณปองทำมาให้เสร็จสับแล้ววันหนึ่งเนี่ย3ครั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
เวลาไหนก็ได้เลย
เวลาไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะ
จริงๆคอนเซ็ปต์ของกระป๋องเอง
สื่อถึงความเป็นเชียงใหม่สีแดงจะเป็นประตูท่าแพ อันนี้จะเป็นประตูช้างเผือก แล้วก็มีความหมายของประตูด้วยว่าประตูเนี่ยมีรายละเอียดความเป็นมาของประตูยังไง
เป็นคนละเอียด
แต่ละกระป๋องก็ ไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ลายก็ไม่เหมือน
มีแผนไงถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อไปเนี่ยพอกินหมดปุ๊บกระป๋องยังไงคุณผู้ชมก็ไม่ทิ้งคุณแม่
เก็บไว้ใส่
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ให้มีอัตลักษณ์ความเป็นล้านนาอยู่ในนั้นที่ชัดเจน
สุดยอดมากเลยค่ะ
ย้ำโปรอีกสักรอบนะคะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการนี้เท่านั้นเลยนะคะคือปกติจากกระป๋องละ 1,390 บาทนะคะลดพิเศษเฉพาะรายการนี้เหลือ 1,000 กับ 90 บาทเท่านั้นค่ะแล้วให้เฉพาะ100ท่านเท่านั้นเองส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ที่ติดต่อให้นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Facebook อีกทีค่ะคุณปองขา
Facebook ภาษาไทยนะคะพันดาราขีดกลางคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะไลน์ต้องมี at sign ข้างหน้าด้วยนะคะ BHANDARA หรือโทรเลยค่ะ 02-113-1515 ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณปองมากค่ะ สมแล้วกับที่ได้ชื่อว่าเจ้านางนักธุรกิจ
เอาล่ะโอ้โหก่อนจากลากันวันนี้มี
เราจัดคำคมให้เจ้านางหน่อย
สงกรานต์ปีนี้ถ้ายกขันมาสาดเราไม่ได้ก็ยกขันหมากมาก็พอ
จะมาเขินอะไรเนี่ยมาเขินอะไรตรงนี้คุณผู้ชมคะทางนี้ไม่เอานะขันสาดน้ำไม่เอาเอาขันหมากว่างั้น
ไปแล้วค่ะเวลาหมดแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงตรงทางช่องวันค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ